สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการเปิดดวงทั้ง 12 ราศีในปีพุทธศักราช 2568 2025 แล้วนะคะ ทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพค่ะแหมถึงช่วงเวลานี้นะคะ เข้าสู่ปีใหม่แล้ว เดือนหนึ่ง เดือนแห่งการเริ่มต้นค่ะ มกราคมใครจะเป็นอย่างไร ภาพรวมปีนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะ มาดูกันว่าดวงชะตาชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2568 ของคนทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในดวงในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจเกี่ยวกับว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรนั้น ดูที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้ค่ะ จะมีช่วงวันที่และระบุราศีให้เช็คก่อนฟังได้นะคะ มาเข้าสู่การทำนายทายทักต้นปี รับมงคล รับเรื่องราวดีๆกันดีกว่า และจะเป็นปีทองของคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไร และเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมงคลอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับเรื่องราวของพวกคุณกันนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วนใครที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะ กับเรื่องราวพลังงานดีๆ รวมถึงเราจะเตือนอะไรเนาะนะคะ กับสิ่งที่คุณจะได้เขาเรียกว่าวางแผนแล้วก็ระมัดระวังค่ะ ภาพรวมในปีนี้ก่อนนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีในเรื่องราวของเขาเรียกว่ามิตรภาพนะคะหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะ การร่วมลงทุนหรือแม้กระทั่งนะคะ การได้พบปะเพื่อนฝูงเก่าๆนะคะ มิตรภาพเก่าๆ และได้เจอ connection ที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นกับมิตรภาพด้วยนะคะ ภาพรวมปีนี้นะคะ และในเรื่องราวของการเรียน การทำงาน การศึกษาต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีด้วย ถือว่าเป็นปีดีค่ะสำหรับการได้พบเจอ หุ้นส่วนที่ดี การได้ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำงานในต่างแดนก็ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับคุณ ใครที่ตัดสินใจที่อยากจะไปศึกษาในต่างประเทศนะคะ หรือไปทำงานต่างประเทศฝึกภาษาตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เพราะปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะ แต่ถ้าเรามาเจาะเดือนนะคะ ในภาพรวมเดือนของมกราคมนี้นะคะ 2568 นี้ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในภาพรวมดวงการงานของคุณนะเกณฑ์งานในเดือนนี้ยังดีนะคะ ไม่มีตกเลยค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังคงเมตตาเกื้อหนุนมากๆนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากๆ ยิ่งมีโอกาสได้เดินทางยิ่งดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้ ไม่ว่าจะเป็นดวงงานใหม่ๆ การโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ รวมไปถึงนะคะ การได้เดินทางไป สัมมนาประชุมแลกเปลี่ยนทั้งในประเทศและต่างประเทศให้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีและให้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีจะนำพาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณในอนาคตทำผลงานให้ดีนะคะอย่าปฏิเสธเลยค่ะรับเรื่องราวโอกาสนี้เอาไว้จะดีที่สุดนะคะตอนนี้นะคะในภาพรวมดวงการงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะในช่วงของเดือนนี้ยาวๆไปเลยนะคะ โอ้จริงๆครึ่งปีแรกถือว่าดีนะคะยิ่งจะยิ่งดีมากๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะท่านใดก็ตามนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาคำพูดนะคะการเจรจาจะรุ่งมากๆเขาเรียกว่าพูดไปเถอะพูดเป็นเงินเป็นทองพูดแล้วสร้างโอกาสเขาเรียกว่าพูดแล้วได้โอกาสที่ดีด้วยนะคะปากพารวยค่ะรอบนี้นะคะดังนั้นการเจรจาการพูดคิดก่อนพูดรอบคอบนะคะ ระมัดระวังในช่วงของเอาเป็นว่าถ้าจะพูดด้วยอารมณ์ร้อนน่ะหรือเราจะโต้เถียงเนี่ยพยายามอย่าโต้เถียงยิ่งการโต้เถียงกับคนที่มีบารมีเหนือกว่าเราหรือตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่าเรา พาคุณไปอยู่จุดที่แย่แน่นอนเอาเป็นว่าใช้เหตุและผล ใช้จิตวิทยาในการสื่อสารและถ้ารู้ว่าเราจะต้อง โต้เถียงกับคนที่ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่กว่าเราให้รู้ว่าเราเสียเปรียบตั้งแต่ยังไม่เริ่มพูดนะคะดังนั้นถ้าจะพูดอะไรแนะนำว่าแสดงออกมาให้เป็นลายลักษณ์อักษรเอกสารชี้ให้เห็นดีกว่าค่ะอย่าเถียงด้วยคำพูดแบบลอยๆเหมือนกันโต้คารมกันแบบนี้ไม่ส่งผลดีต่อคุณอย่างแน่นอนนะคะทีนี้ถ้าถามว่า ภาพรวมการงานในภาพรวมช่วงของเดือนมกราเนี่ยใครอยากริเริ่มอยากลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงของเดือนมกรานะคะกับเพื่อนสนิทมิตรสหายกับคนรู้ใจก็ตามกับคนในครอบครัวก็ตามถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะร่วมหุ้นลงขันทำธุรกิจด้วยกันได้แต่จะต้องเป๊ะนะคะในเรื่องของใครถนัดอะไรใครทำอะไรคุณต้องวางกฎเกณฑ์วางแบบแผนอย่างถูกต้องรับรองราบรื่นตั้งแต่ต้นปีอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะนะคะเดี๋ยวจะพูดเป็นลักษณะดวงงานนะคะจะไม่ได้เจาะว่าเป็นอาชีพเชื่อว่าทุกคนยังมีความสำเร็จประกอบขึ้นในชีวิตอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะพูดเป็นลักษณะถ้าเข้ากับลักษณะนี้ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีค่ะแล้วก็เฮงนะตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวคึกคักเอาไว้นะคะชาวราศีพฤษภค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามความหล่อ นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านซาลอนนะคะ การตัดผมไดเปลี่ยนสีนะคะ การเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ๆนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องหอมนะคะ ความสวยความงามตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าสว เด็กเด็กวัยรุ่น ขอให้คุณทำเถอะ รับรองไปในทิศทางที่ดี อินเทน สร้างกระแส เปิดโอกาส เพราะฉะนั้นคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามความหล่อ ทุกเพศทุกวัยไปในทิศทางที่ดีค่ะ ใครกำลังจะเปิดร้านเสริมสวยบ้างยอดเยี่ยม ใครกำลังจะเปิดร้านนวดนะคะ นวดที่เกี่ยวกับ เป็นการนวดเพื่อเน้นการผ่อนคลายไปในทิศทางที่ดีนะ เน้นผ่อนคลาย เน้นแบบ อโรมานะคะ นวดน้ำมันหอมๆนะคะ นวดผ่อนคลาย หลับลึกหลับสบายนะคะ อันนี้ถือว่ากลุ่มลักษณะนี้ดี ใครทำอยู่บ้างเอ่ยนะคะ ทีนี้คนที่ทำเกี่ยวกับซาลอนไม่จำเป็นต้องเป็นร้านนะ คุณอาจจะตั้งโต๊ะนะ ต่อขนตานะคะ หรือว่า ทำเล็บเจลได้หมดนะคะ ความสวยความงามได้หมดถือว่าดีค่ะภาพรวมต่อมานะคะ อีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งคือกลุ่มงานต่างประเทศค่ะ งานต่างประเทศคุณดีไม่ดีคุณอาจจะได้พบรักชาวต่างชาติในต่างแดนด้วยก็ได้นะ จะไปเรียนก็ตามจะไปทำงานก็ดีนะคะ ถือว่าดีมากๆกับงานสายต่างประเทศ แม้ว่าจะไปประชุมระยะสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับคุณค่ะ อีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งนะคะ คือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของทนายความนะคะ ทนายความที่แหมโดยเฉพาะคดีความเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเนี่ย เมียหลวงเมียน้อยนะคะ พบกิ๊กคบซ้อนแบบนี้นะคะ โอ้โห เยอะซะเหลือเกินนะคะ ผิดที่ผิดทางเป็นชู้อะไรแบบนี้นะคะ คดีเหล่านี้นะคะ มาไวไปไวมาเร็วมาเข้าหาคุณอย่างไวๆนะคะ รับรองว่าคดีนี้จะชุกดังนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทนายความว่าความตามกฎหมายนะคะ หรือแม้ว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินคดีความทั้งหมด ภาพรวมทั้งหมดผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ ตำรวจเอ่ย เจ้าหน้าที่อะไรเอ่ยที่ระงับข้อพิพาทใดๆนะคะ ก็จะมีงานมากขึ้นนะคะ กลุ่มงานนี้ใครทำอยู่บ้างนะคะ ใครเป็นเจ้าของ เขาเรียกว่าบริษัททนายของตัวเองก็แหมจะมีลูกความเยอะแยะเลยนะคะ สร้างรายได้ให้กับคุณมากๆ แต่ขณะเดียวกันก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะคดีพวกนี้มักจะมีการปะทะคารมเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้อีกกลุ่มงานหนึ่งค่ะ คือกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ IT เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความทันสมัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะคะ ก็ไปในทิศทางที่ดีแต่โดดเด่นเป็นต่างประเทศซะมากกว่านะคะ ก็ถือว่าดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในภาค ถ้าทำงานต่างประเทศถือว่าดี แต่ถ้าคุณทำงานในประเทศไทยแนะนำว่าลองไป เขาเรียกว่าสมัครงานในกลุ่มงานที่มี องค์กรระดับประเทศเนาะหรือว่า องค์กรที่มีการลงทุนนะคะ ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในไทยก็จะดีไม่น้อยนะคะก็ถือว่าดีค่ะอันนี้คือลักษณะกลุ่มงานที่พูดถึงนะคะแต่เชื่อว่างานอื่นๆก็โดดเด่นนะคะเพียงแต่ว่าเราหยิบยกมาแค่กลุ่มลักษณะกลุ่มเนี้ยประมาณ4กลุ่มนะคะ4กลุ่มใหญ่ๆในคลิปนี้เท่านั้นนะคะอ่ะเรามาต่อกันภาพรวมนะคะ การเงินกันบ้างแหมต้องยอมรับว่าดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะคะยังอยู่ในเกณฑ์รายจ่ายค่อนข้างเยอะตั้งแต่ต้นปีเลยนะยังกินเยอะเที่ยวเยอะสังสรรค์อยู่นะคะเดือนนี้ยังเป็นเดือนสังสรรค์พบปะ เขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูง สังคมถือว่ามกรานี้รายจ่ายเยอะค่ะ แล้วแถมถ้าถามว่าปีนี้มีเกณฑ์โชคลาภไหมครึ่งปีแรกมีเกณฑ์โชคลาภแต่ถ้าเราเจาะเดือนมกราคือรายจ่ายเยอะต่อให้คุณมีโชคลาภรายจ่ายคุณก็เยอะอยู่ดีนะคะแม้ว่านะคุณจะมีการลงทุนหรือการค้าขายจะมีกำไรดีมากนะคุณก็จะคิดการใหญ่จะขยับขยายก็จะมีการลงทุนต่อยอดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องการจ่ายนิดนึงนะคะเพราะว่าจะมีรายจ่ายนำรายรับไปหน่อยนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะแม้กระทั่งรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองการทำศัลยกรรมนะคะหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวการดิ้งนะการดื่มการพบปะสังสรรค์ก็ยังเป็นรายจ่ายของคุณอยู่รวมถึงนะคะแหมสายมูก็จะมูจัดหนักก็จะมีการ มูแบบเสียเงินเสียทองเกิดขึ้นด้วยนะสำหรับตัวคุณเลยนะคะไปต่อด้านความรักกันบ้างนะคะราศีพฤษภคนโสดจ๋า ดวงประเด่นต่างชาติเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามานะมีเกณฑ์ได้เจอคนต่างชาตินะในช่วงต้นปีเลยนะคะโดยเฉพาะมกรานะคะถ้าคุณอยากมีความรักคุณต้องให้เพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้นะคะจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าคุณจะเจอความรักรูปแบบใดพ่อสื่อแม่สื่อมกราสำคัญแต่ดวงคุณจะมีเกณฑ์พบเจอชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะอย่ารอช้าค่ะ บอกเพื่อนเลยค่ะว่าฉันเหงานะ จะได้มีแฟนกับเขาสักทีนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะคู่รักคู่ครองคู่แต่งงานนะคะแหมความรักลงตัวดีแต่อย่างที่บอกค่ะอาจจะมีน้อยใจบ้างว่าแฟนเรานะคะให้ความสำคัญกับเรานะคะน้อยลงกว่าเพื่อนนะคะช่วงนี้นะคะตัวเราก็เช่นกันนะคะอาจจะให้ความสำคัญกับแฟนน้อยลงเช่นกันเพราะคุณก็มีสังคมเยอะซะเหลือเกินดังนั้นนะคะก็อาจจะใส่ใจกันเรื่องการให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะส่วนข่าวดีมีเกณฑ์ตั้งครรภ์เกิดขึ้นอ่ะอันนี้บอกนิดนึงนะคะคนที่เป็นคู่รักคู่ครองสิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังมากๆนะ คือรักที่ตัดไม่ขาดเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่านะคะ ถ้าคุณยังติดต่อกับความรักเก่าอยู่จะสร้างปัญหาให้คุณได้ในอนาคตนะคะ ความลับไม่มีในโลกต่อให้คุณรู้สึกว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่แฟนของคุณไม่สะดวกใจไม่สบายใจที่จะให้คุณคุยกับคนรักเก่า แม้ว่าคุณกับเขาไม่มีพันธะอะไรกันแล้ว เป็นแค่เพียงเพื่อนเพื่อนจริงๆก็ตาม มันก็จะเป็นปัญหากับคุณได้ในอนาคตบอกเอาไว้ได้เลย หรือคุณอาจจะคิดกับแฟนเก่าแค่เพื่อนเพื่อนจริงๆ แต่แฟนเก่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการคิดกับคุณแค่เพื่อนอาจจะกลับมาก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ จะเป็นคุณหรือจะเป็นแฟนเก่าก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นะคะ ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ อย่าใกล้ชิดกันเกินไปนะคะ ปากมีหูประตูมีช่องนะคะ คนที่เจอบางทีก็จะเป็นเพื่อนเราเพื่อนเขาบอกเขานั่นแหละค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ ไปต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ โอ้โห ต้องใช้คำว่าซุ่มซ่ามก่อนนะคะ ราศีพฤษภมีเกณฑ์ซุ่มซ่ามทำข้าวของแตกหักนะหรือว่าทำสูญหายด้วยตัวของคุณเองด้วยความใจร้อนนะ ลุกลี้ลุกลนเดินทาง หรือรีบเดินรีบลุกไปเลยลืมกระเป๋าตังค์ลืมอะไรอย่างนี้เป็นความสับเพร่าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะลุกก่อนจะเดินไปไหนนะ ตรวจเช็คสัมภาระของคุณให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังอาการปวดหัวปวดตั้งแต่ท้ายทอยลงไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักพักผ่อนน้อยหรือว่าก้มๆหรือออกกำลังกายผิดท่าจนทำให้คอเคล็ดหรือว่านอนผิดท่าหมอนอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคอนะคะ กระดูกคอคอเคล็ดการปวดท้ายทอยนะคะ ปวดหน้าผากตรงกลาง ต้องระมัดระวังนะ พักผ่อนให้มากๆค่ะนะคะ แม่จะบอกว่าเรื่องของความรักอยากจะกระซิบอีกอย่างเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์เจอคู่แท้นะ บอกเอาไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ลืมพูดนะคะ สีมงคลค่ะ สีดึงดูดนะคะ ใส่แล้วมีเสน่ห์ ใส่แล้วมีออร่า ใส่แล้วคนพบเห็นแหมเป็นที่รักนะคะ จัดไปสีม่วง จัดไปสีแดง และจัดไปสีบานเย็นและสีขาวค่ะ การทำบุญหนุนดวงชะตานะคะ แนะนำชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมกราคมเปิดฤกษ์เปิดชัยคึกคักคึกคักต้นปีสร้างพลังงานบวก แนะนำชาวราศีพฤษภนะคะ ไหว้ขอพรตามที่คุณได้ทำบุญเต็มที่เลยค่ะ แล้วแต่คุณได้เลยแต่เพิ่มในเรื่องของการบริจาคโลงศพค่ะทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล บริจาคโลงศพหรือมูลนิธิที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะ เนี่ยเราก็ไปเขาเรียกว่า ทำบุญกับมูลนิธิเหล่านี้ได้เลยนะจะเสริมชะตาชาวราศีพฤษภเป็นอย่างดีช่วงนี้ให้ระมัดระวังการขับรถที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะคะถ้าคุณใจร้อนและคุณประมาทเกินไปนะคะและเวลาไหนก็ตามที่คุณต้องขับรถยามค่ำคืนถ้าคุณไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อมมึนเมาใดๆก็ตามแนะนำว่ากลางคืนอย่าขับรถโดยเด็ดขาดอันนี้ห้ามเลยนะคะกลางคืนอย่าขับรถถ้าร่างกายไม่พร้อมเพราะดวงคุณระวังอุบัติเหตุยามค่ำคืนนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภเชื่อว่ามีสติก่อนสตาร์ทรถแล้วก็เชื่อว่าคุณจะไม่ซุ่มซ่ามนะคะเป็นกำลังใจให้นะส่วนใครก็ตามที่เจอคลิปนี้นะคะอยากจะบอกว่าผู้ทำนายนะคะมีช่องสมาชิกเปิด12เดือนนะคะเลิกกลางๆเลิกสบายๆเลิกที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีวันดีๆให้เราทำกิจการงานมงคลนะคะเพราะบางทีเวลาที่เราไปหาเลิกเฉพาะตัวเนี่ยวันนั้นช่วงเวลานั้นเราอาจจะไม่สะดวกก็ได้ก็จะทำให้เราเสียขวัญและกำลังใจผู้ทำนายจะมีช่องสมาชิกให้นะคะลองสมัครดูค่ะทาง YouTube จะทำขึ้นให้ปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วไปดูฤกษ์ในนั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ